ได้เลยครับ
โอเค go back
อันนี้เหรอ
เพื่อนก่อนนะคะ
ใช่ มันตกตรงไหน
เล่มไหน
ไหน เด็กผู้หญิงสอง คนเด็กฝรั่งอ่ะ
ที่เปิดหนังสือครับลูก
นี่
โอเค
อ่า ดูให้ครูให้เปิดหน้าไหน เดี๋ยวก่อนลูกเด็ก
อ่าไหนที่ได้เพื่อนมาแล้วเปิดหนังสือแล้วเพื่อนตั้งใจเรียนมากเลย
มาเดี๋ยวแรกเดี๋ยวเปิดให้คุณครูให้เปิดหน้าไหน
หน้านี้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 
ยัง เออมาแรกเหรอ
ภาษา
ยกมือขึ้นใครเจอหนังสือแล้วยกมือขึ้นค่ะ
อืมรอก่อนนะ
B C D F G
อืม สวัสดีค่ะคุณครูยัง
H สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกครูให้เปิดหน้าไหนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวรอก่อน
อ่าเดี๋ยวคุณน้ำตาลจะให้เปิดหน้าที่เท่าไหร่คะลูก หน้าที่หนึ่งเลย หน้าแรกเลย
หน้าแรกเลย
ค่ะ
ค่ะ หน้าที่หนึ่งมีเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ไหนใครเจอแล้วอ่ะเด็กๆไม่
หนู
เด็กๆไม่ฉีกหนังสือนะคะลูก ไม่ฉีกหนังสือ
ได้คิด
อ่าไหนใครเจอหน้านี้แล้วยกมือขึ้น
หนูค่ะ
อ่า
โอกัส
เจอแล้วน้องยูมีก็เจอแล้วค่ะ อ่ามีใคร อ่าโอเค อ่าไหนเด็กๆดูสิคะว่า หนังสือในหน้านี้ มีตัวอักษรอะไรบ้าง
บอกคุณครูตัวอะไรบ้างลูกเนี่ย
เอ
A
มีตัวอะไรบ้าง
E C D
C
D A B C D
E F
F
B อะไรคะ
อ่า
B bird นก P ใหญ่ C cat แมว
เขียนตัวแม่ไปหา C ตัวเล็ก
สุนัข P ใหญ่ E
ไป
egg ไข่
ลากจากนี่ลากจาก A ตัวใหญ่มาหาตัวเล็กอย่างนี้ลูกลากเทะเล่น
Fish ปลา
ลากมาลูก
ใหญ่ อ่ะ
อ่า อ่าก็ B bird นกเดี๋ยวก่อนลูก B B อ่าตัว B เหมือนกันอ่ะ B มันนี่เนี่ย
ต่อไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก B bird นี่เลย bird
น้องสุนัขทำไมคะ
A
ลากจากบน
อะไรคะ อ่าพิมพ์เล็ก
บี
C cat C นี่นี่นี่เลย
เอสไหม
พิมพ์เล็
ตัวเอ
ก S นิกาพิมพ์อะไรคะ
ตัวเล็ก
D dog ตัว D
ดีด็อก
นี่
ตัวนะ
อะไร
เจด็อกหมา
อืมตัว E
อี
E X ไข่พิมพ์อะไรคะ
เอ่อ E A ไข่
เก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนตัวเลขกำกับไว้ให้นะคะ แต่เด็กๆไม่ต้องเขียน
โอ
อืม
นะคะ
ตัว F F นี่ลูก
ดี
เอ
ดี
ตา
อืม
หนูเป็นคนชิมค่ะ
นี่เด็กๆไม่ต้องเขียนนะลูก
อืม
อันนี้มันดีอันนี้มันบี
อะไร
นี่
บี
เออแล้ว
อันนี้
แล้วสิจะพูดอะไร
อ่านี่เด็กๆไม่ต้องเขียนนะคะ เด็กๆครูน้ำตาลเขียนให้ดูเป็นตัวเลขเฉยๆนะคะ
นี่ค่ะ
อ่ะ
หนูก็ได้เปล่า
เด็กๆดูตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่หนึ่งเลยนะคะ พิมพ์ใหญ่ตัวแรกเลยตัวอะไรคะลูก
คืออันนี้เหรอ
A ตัวอะไรลูกบอกคุณครูดิ
เอ
ตัว A
เอ พิมพ์ ไหนคะลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
A ตัวที่สามเนี่ยลูก
ที่สาม
ตรงไหนเอ่ย
อ่ะได้
หนึ่งสอง
สองสาม
นี่นับนี่ลูก
สาม หนึ่งสองสามสี่
สาม A ตัวที่สาม
ห้าหก
ที่
ถ้าตรงนี้มัน
หนึ่งสอง
ตัว A เนี่ยมันตรงกับกับอันนี้
A N ใหญ่นะคะ A
หนึ่งสองสามสี่
ไอตัวที่สาม นับตรงนี้ลูกมันจะได้ตรงกับตัว
ห้าหก
อ่าเด็กๆดูนะคะ
ที่เท่าไหร่
อันนี้เป็น
อ่า
A ตัวที่หนึ่ง
เออ ได้ มา A ตัวที่สามนี่มันจะตรงกันใช่ปะ
A
ลากเลยลูกเออลากแล้วดูลากแล้วค่ะบอกคุณครู
หา
หนูรักแล้วค่ะ
อืม
เล็กอ่าเด็กๆดูให้ดีนะคะลูก
ก็ B ตัวที่ส อง C ตัวที่สาม
สอง
D ตัวที่สี่
นี่คือหัวไปทางโน้นคือดี
A
E ตัวที่ห้า
F ตัวที่หก
F ตัวที่หก แย่แล้วครบ
ก็พิมพ์ใหญ่นะคะ A N
คันนะอืม คันตา
อ่า อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกดูนะ
ตาค่ะชิตาชิตา
ตาเช็ดเช็ดเช็ดได้ อืม ดูสิดูครูก็อธิบายด้วยลูก
มากมากเลยครับ
ลากแล้วค่ะนี่ลาก
อ่าถูกต้อง ไม่มี ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก B อะไรคะ
เนี่ยตัวอะไรบอก บีบอกครูที่ลูก
บี bird นก
พิมพ์อะไรคะ พิมพ์เล็ก
บี bird นก
พิมพ์เล็กตัวไหน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวไหนคะ
ตัวบีลาก ตัวที่ห้าเนี่ยบีเนี่ย
ตัวที่ห้า
ตัวที่อะไรคะ อ่า
ตัวที่ห้า
ตัวที่
บอกดังๆ
เด็กๆลาก
ตัวที่ห้า
B อ่ะพี่ชี้ดูก่อนใครใครไม่เข้าใจดูลาก B bird นกพิมพ์ใหญ่มาหา B bird นกพิมพ์เล็กแบบนี้ อ่าลาก B bird นกพิมพ์ใหญ่ไปหา B bird นกพิมพ์เล็ก อ่าถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ อ่ะต่อไปรอคุณน้ำตาล อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น ปั๊ม
หนูค่ะ
ตัวต่อไปตัวอะไรคะลูก C อะไรคะ C cat แมว
ครูที่ฟังครูที่ C cat แมว
ซีแคทแมว
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
ต้องลากไปตัวไหนเนี่ยเนี่ยมันอยู่ตัวไหนเนี่ยตัว C พิมพ์เล็กตัวไหน อยู่ที่ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่หนึ่ง
อ่าตัวที่หนึ่งเอาลากไปตัวที่หนึ่ง
ถ้าลาก
ลากแล้วเออ
C cat แมวพิมพ์เล็กอ่าลากเลย นี่ลูก C พิมพ์ใหญ่ตรงกลางครับพิมพ์ใหญ่ลากไปหาพิมพ์เล็ก ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
ดูที่ดูดูบอกหนูเสร็จแล้วบอกคุณครูที่
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ดูที่สนใจครูที่ลูกเดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวค่อยเล่น
อ่ะตัวต่อไป ตัวอะไรลูก B อะไร
ตัวอะไรตัวอะไร
ใบดอกหมา
ได้
B dog สุนัข B dog สุนัข
นี่ตัวที่เท่าไหร่
ใหญ่ลากไปหา
ใบดอกนะ
เออหาพิมพ์เล็กแล้วเออ
เล็ก สองสามสี่ห้าหกตรงไหนคะลูก
ที่สอง
ตรงเลข
นี่ตัวที่เท่าไหร่บอกครูสิ เลขสองบอกคุณครูสิ
คะลูกเนี่ยเลขอะไรคะเลข
ดูสิลูกไม่ใช่วิชาเล่นเดี๋ยวก็หนังสือขาด
พิมพ์ใหญ่ไปหา D พิมพ์เล็ก ลาก D พิมพ์ใหญ่ไปหา D พิมพ์เล็ก อ่ะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
บอกครูที่เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
มากเลยค่ะ อ่ะตัวต่อไป
ตัวต่อไปอันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ
อี
ตัว E อ่าเดี๋ยวลากตัว E พิมพ์ใหญ่มาหา E พิมพ์เล็ก
อ่ะตัวต่อไปดูบนกระดาน อ่ะตัวต่อไป ดูบนกระดานก่อนค่ะ
ที่ปากปูดที่นี่เข้าไปในน้องปากปูดเลย
อ่ะตัวต่อไปตัว E X ไข่อ่ะไหนใครเจอ E X ไข่แล้วยกมือขึ้น
บอกครูที่เจอยังเจอแล้วค่ะ
หนูค่ะ
E X ไข่พิมพ์ใหญ่ลากไปหา E X ไข่พิมพ์ พิมพ์อะไรคะ
เล็ก
พิมพ์เล็ก
อันนี้พิมพ์เล็กอันนี้พิมพ์ใหญ่
เลขอะไรคะลูก เลขหกอันสุดท้าย อ่ะลาก E พิมพ์ใหญ่ ไปหา E พิมพ์เล็ก E พิมพ์ใหญ่ไปหา E พิมพ์เล็กอ่ะตัวสุดท้าย
นี่ตัวอะไรคะลูก
เอฟฟิ
อ่ะ
บาร์
R F ฟิตบาร์
อ่ะต่อไปตัวสุดท้าย F ตัวอะไรคะ
เรียก นี่ตัวอะไร
F C
F เหมือนกัน
อ่
พิมพ์เล็ก
เอฟฟิ
าพิมพ์ใหญ่
บาร์
F
ลากไปหา F ฟิปตาพิมพ์เล็กตัวที่สี่เหลืออยู่หนึ่งตัวใช่ไหมคะลูก อ่ะลากเลยค่ะ อ่าเสร็จยังไหนใครเสร็จแล้ว เก่งมากเลยอ่ะเสร็จแล้วเปิดไปดูหน้าถัดไปสิคะเป็นการบ้าน
เดี๋ยวค่ะ
อ่าหน้าถัดไปค่ะลูกหน้าที่สองเป็นการบ้านนะคะ
คุณหมอฮะ
เป็นการบ้านนะคะอ่ะเขาให้เด็กๆลากเหมือนเดิมเลยค่ะ ลากพิมพ์ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะคะตั้งแต่อักษรอะไรคะมีอักษรอะไรบ้างคะ
อ่า อ่า
C อะไรคะ C
ดีอะไร
ตัว
อี
เด็กผู้หญิง
อ่า
Cat
ทีหลักมันนี่นี่หลักมันนี่
I
เฮ้ย
ไอศครีม J jellyfish
อ่ะ
อี
กระทู
อ่ะลากไปเลยลากตัว G มาหาตัว G พิมพ์ใหญ่มาพิมพ์เล็กนี่นี่ที่แขนนี่นะ
ใช่ไหมคะ
นี่นี่เดี๋ยวดูนี่
เหมือนเดิมเลยนะคะ
ตัว G เออลากโน้นลงมา
เด็กๆทำไมคะ ลากจับคู่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะคะเอาไปทำเป็นการบ้านนะคะ
เออ อ่ะ ตัว S M H S
โอเคไหมคะลูก
โอเคค่ะบอกคุณครูดิ
โอเคไหมคะ
โอเค ค่ะ
โอเคค่ะบอกคุณครูดิ
อ่า การบ้านวิชาภาษาอังกฤษมีแค่หนึ่งหน้านะคะลูก อ่าเราใกล้จะสอบกันแล้วเด็กๆทบทวนด้วยนะคะทบทวนภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะคะลูก
อ่า
เวลาสอบเด็กๆจะได้ทำได้นะคะ ทั้งทุกวิชาเลยทั้งวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาคณิตนะคะลูก โอเคไหมคะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกับคุณครูแอลในวิชาศิลปะนะคะลูก กระดาษสีแดงใช่ไหม บ๊ายบายค่ะ ให้เขาเปลี่ยน
อืม มันเป็นที่ที่โน้น
เพราะฟันหนูแข็งแรงดีไหม
บ๊ายบายค่ะ
กระดาษคุณครูยัง